ใครปวดเข่าด้านหน้าอยู่บ้างคะ ปวดจนเข่าบวม อาการนี้เนี่ยเกิดจากการที่เราใช้งานเข่าหนักเกินไปนะคะ อาการนี้นะคะมันมาจากการบาดเจ็บบริเวณมัดกล้ามเนื้อนะคะ เส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อด้วย ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของข้อเข่านะคะ เช่นเอ็นไขว้หน้าเข่า ลูกสะบ้า หมอนรองเข่า และกล้ามเนื้อบริเวณเข่าด้านหน้าด้วยค่ะ มักมีอาการปวดเข่านะคะ เสียวเข่า เจ็บจี๊ดๆแป๊บๆ รวมไปถึงการที่เราเนี่ยเข่าบวมแดงด้วยนะคะ แล้วไม่ใช่แค่การเจ็บปวดเข่าเท่านั้นนะคะ บางทีเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกเนี่ยก็จะอ่อนแรงด้วยค่ะ ซึ่งอาการนี้นะคะ การนวดสลายพังผืดกับการทานอาหารเสริมเนี่ยช่วยได้ค่ะ อย่างการนวดสลายพังผืดเนี่ยมันจะทำให้การปวดชาแล้วก็เสียวเข่าเนี่ยมันเบาลง ส่วนในการกินอาหารเสริมนะคะ มันจะช่วยลดการอักเสบของเส้นเอ็นแล้วก็กล้ามเนื้อได้ค่ะ ผิวกระดูกอ่อนเนี่ยก็จะเสื่อมน้อยลงด้วย บริเวณข้อเข่านะคะ ตรงกระดูกที่มันสึกหรอเนี่ยมันก็จะกลับมาหนาแน่นขึ้นเพิ่มมวลกระดูกให้หนาขึ้นด้วยค่ะ ในแคลลิพัทของเรานะคะ เราจะใส่พวกสารอาหารที่จำเป็นหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม วิตามิน ดี สาม zinc amino acid chelate และสารสกัดอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งสารอาหารพวกนี้นะคะ มีสรรพคุณอย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นเลยค่ะ ว่ามันจะช่วยเรื่องกระดูกนะคะ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นประสาทได้ดีค่ะ สามารถทานได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ยิ่งกินมันก็จะยิ่งฟื้นฟูค่ะ